หมอคะเป็นไตวายนี่มันตุยได้เลยไหมคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ได้ทันที ถ้าเป็นไตวาย เราจะแบ่งไตวายออกเป็นสองชนิด ก็คือไตวายชนิดเฉียบพลัน แล้วก็ไตวายเรื้อรัง ไตวายชนิดเรื้อรังเนี่ยมันค่อยๆเสื่อมทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยนี่นี่นะแต่ถ้าไตวายแบบเฉียบพลันตุยได้ทันทีทันใด เพราะเลือดเป็นกรดหรือเกลือแร่ไม่สมดุลก็คืออิเล็กโทรไลต์ไม่สมดุลคลื่นไส้อาเจียน กินอาหารไม่ได้ ความดันโลหิตสูงขาดเลือดอย่างรวดเร็ว แล้วก็จะอยู่ในระยะเห็นไหม หลายคนที่มาหาอาจารย์แล้วก็ยิงคำถามว่า โอ้ยผมว่าปกติทุกอย่าง ไปตรวจเลือดทุกอย่างปกติทุกอย่างแข็งแรง ระยะเวลาแค่สามเดือนปุ๊บเป็นไตวายแบบเฉียบพลันทันที เพราะฉะนั้นมีโอกาสตุยได้ แต่ข้อดีของไตวายแบบเฉียบพลันดูนะ สรุปไตวายแบบเฉียบพลันฟื้นคืนได้ และกลับมาเป็นปกติได้สบายๆเลย ไม่ใช่ฟื้นอย่างเดียวนะ ยังกลับมาเป็นปกติ ส่วนไตวายเรื้อรังท่านผู้ชม มันค่อยๆเสื่อมทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อย จนสุดท้าย อาจารย์บอกเลย สามารถดีขึ้นได้ ถ้าเราจัดการปัจจัยเสี่ยงเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ เราต้องแยกให้ชัดๆ ว่าญาติพี่น้องเราเนี่ยเป็นไตวายชนิดไหน และมันเกิดจากอะไร เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ คนที่เป็นไตวายแบบเฉียบพลันยืนยันหายกลับมาเป็นปกติได้ และมีชีวิตอยู่แบบไม่เป็นโรคไตก็ได้ ส่วนคนที่ไตวายชนิดมีโรคเรื้อรัง จัดการโรคเรื้อรัง ก็ไตสามารถดีขึ้นได้ แต่จะถามว่าหายได้ไหม ยังไม่มีข้อตกลงกันแต่ดีขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเป็นไตทั้งสองอย่างมีความแตกต่างกัน การรักษาก็แตกต่างกัน การดูแลก็แตกต่างกัน การหายแล้วกลับมาเป็นใหม่ ก็แตกต่างกันอีก เพราะฉะนั้นเป็นไตไม่ให้สิ้นหวังค่ะ เราอยู่ได้ค่ะ